สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง My Share Channel เหมือนเช่นเคยครับ ผมนนท์มาแชร์วันนี้ครับ ผมจะพามาดูรถคันจริงของ All New X-Force เปิดตัวและหาชมได้ยากมากนะวันนี้เนี่ยที่ผมมาถ่ายคลิปเนี่ยส่วนตัวนะครับก็ได้เห็นรถคันนี้คันจริง ในการอบรมตัวแทนจำหน่าย รวมไปถึงการ test drive ในปทุมธานีสปีดเวย์ที่ได้ไปทดสอบในสนามปิดมาเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เนี่ยได้มีโอกาสพามารีวิวในเชิงความเป็นจริง ในรูปแบบของผู้บริโภคแล้วกัน อยากจะมาเล่าในมุมมองตัวผมเองนะครับใช้รถอยู่ในรูปแบบที่เป็นรถ B segment ขนาดนี้ ใครที่ติดตามกันดีนะครับจะทราบอยู่แล้วว่าผมใช้รถรุ่นอะไร แล้วก็ใช้มาจนรู้แล้วว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงในรถตัวเองที่ใช้อยู่นะครับ และวันนี้เนี่ยก็มีโอกาสนะครับก็เลยพามาให้เห็นคันจริง แล้วก็มาเล่าในมุมมองของถ้าผมเป็นคนหนึ่งที่ต้องการตัดสินใจซื้อ และเป็นผู้บริโภคในการซื้อรถคันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าผมว้าวกับอะไรแล้วกัน และมุมมองของผมเนี่ยอาจจะไปบอกในมุมมองของท่านอื่นที่ยังตัดสินใจอยู่ นี่แหละที่รู้สึกว่าอยากได้เฮ้ยนี่แหละที่รู้สึกว่ามันมีหรือเปล่า แต่ยังไม่มีใครพูดเลย ก็วันนี้มาเล่าให้ฟังครับ มาพูดถึงตัวรถก่อนครับ รถคันนี้คือตัว All New X-Force ในรุ่น HEV Ultimate X ในรุ่นท็อปสุดเลย 189,000 บาท สีขาวแบบคันนี้เพิ่มอีก 10,000 บาท เป็น 199,000 บาทครับ และสิ่งที่ได้มานะครับคือตัวชุดแต่งรอบคันเป็นของ Mitsubishi Motor ตัวโลโก้ X-Force ด้านหน้า รวมไปถึงตัว grille หลาย ๆ อย่างที่ให้มา ก็แทบจะไม่ต่างอะไรกับตัวเริ่มต้น แต่สิ่งที่ต่างเนี่ยมันมีอยู่รายละเอียด detail เล็ก ๆ น้อยๆเนี่ยมันอยู่ข้างในซะส่วนใหญ่แล้วก็เป็นพื้นฐานของตัวรถที่ดีด้วยนะครับอย่างแรกเลยหน้าตาเห็นไฟหน้าที่ผมเปิดไว้เนาะมันมีทั้งไฟหน้าแล้วก็ไฟเลี้ยวในชุดเดียวกัน ซึ่งข้อดีข้อเสียคืออะไร ข้อดีอันแรกโหใหญ่เบ้อเริ่มเลยไฟเลี้ยวที่ใหญ่มากด้านหน้า ส่วนด้านหลังเนี่ยน้อยใจนะให้มานิดนึง แต่เทียบให้ดูแล้วนะครับมันชัดในระดับหนึ่งเลย ไม่ใช่มองไม่เห็นเห็นเลย เพราะมันมีความสว่างในระดับที่แบบเฮ้ยจอดกลางแจ้งแล้วเห็นอ่ะผมเคยไปลองในปทุมธานีสปีดเวย์ดูเรียบร้อยแล้วนะครับก็เห็นในรูปแบบของตัวรถเนี่ยที่เวลาเปิดไฟเลี้ยวด้านท้ายเนี่ยก็เห็นไฟเบรกก็เห็นมันเห็นแหละ แต่แค่เรารู้สึกว่ามันเล็กจนเกินไปเพราะด้านหน้ามันใหญ่เวอร์แค่นั้นเลยแบบหน้าตามาส่วนตัวผมมองว่ามันคือล้ำมันล้ำมันคือ concept car ที่เปิดมาในตัวมอเตอร์โชว์ในปีก่อนๆนะเพราะพื้นฐานที่รถใช้งานได้จริงๆ X-Force คันนี้ก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกันครับและอีกอันหนึ่งที่ตัวรถเนี่ยให้มาแล้วรู้สึกว้าวมากกับทุกโมเดล แล้วก็ในทุก line-up ทั้งตัว Ultimate X Ultimate รวมไปถึงตัว Ignite เลย ที่ให้มาคือตัวล้อแม็กขอบ 18 นิ้วชุดนี้ครับ เป็นแบบเดียวกันตั้งแต่ตัวเริ่มต้นจนถึงตัวท็อปเลย Ignite จนถึงตัวรูปแบบที่เป็นรถตัว Ultimate X 1,080,000 เลย ห่างกันประมาณ 200,000 กว่าบาท ให้เหมือนกันเลย detail เหมือนกันยางเหมือนกันนะครับ ขอบ 18 นิ้วเป็นลาย two-tone นะ ถ้าเป็นตัวอินโดนีเซียที่เปิดตัวมาก่อนหน้านี้นะครับเขาจะมี detail ที่สลับกับชุดตัวล้อแม็กชุดนี้ ตัวล้อแม็กชุดนี้นะครับถ้าเป็นตัวอินโดนีเซียที่เป็นสีเงินของประเทศไทยเนี่ยจะเป็นสีดำส่วนอินโดนีเซียเนี่ยจะเป็นสีปัดที่เป็นออกเงินเงินจะสลับกัน ผมมองว่าอย่างเงี้ยดีกว่าเพราะอะไรเพราะมันจะให้มิติตัวล้อที่มันใหญ่ การวิ่งการหมุนของตัวล้อมันจะรู้สึกว่ามันมีความสปอร์ตเพราะเส้นสายการตัดเส้นเนี่ยมันจะมีอยู่ไม่ได้ล้นจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้ดำจนเกินไปมันก็ทำให้รถเนี่ยดูมีมิติในการวิ่งถือว่าสวยงามให้ยาง Bridgestone Alenza ครับซึ่งตัวยางชุดนี้นะครับราคาไม่ถูกนะหลัก 20,000 ขึ้นต้องมีนะครับข้อดีมีคือคนซื้อรถปีแรกเนี่ยเขาจะเห็นในเรื่องสมรรถนะที่ดีของตัวรถจริงๆเพราะอะไรเพราะยางให้มาดีพื้นฐานดีการเก็บเสียงที่ดีความนุ่มดี handling ดีแต่ ผมบอกเลยนะปีที่2เนี่ยอ่วมและขอบ18นิ้วด้วยแต่คุณต้องชั่งอย่างนี้ หลายคนกังวลในเรื่องการเปลี่ยนยางของตัวล้อที่มันแพงยางที่มันแพงในปีที่2นะครับหรือปีที่3ปีที่4บางคนใช้รถน้อยโอเคคุณไม่ได้ worry แก้มยางอาจจะตายก่อนการใช้งานที่สึกของตัวยางไปแต่ ถ้าใครใช้รถเยอะเนี่ยคุณต้องคำนวณตามระยะเลขไมล์ที่คุณใช้บางคนนะครับใช้ระยะเปลี่ยนยางเนี่ยประมาณ โอ้น่าจะมี 50,000 60,000 โล 70,000 โลแล้วเปลี่ยนที 20,000 นะครับพอเปลี่ยนที 20,000 ปุ๊บเนี่ยคุณต้องคำนวณแล้วการที่วิ่งเยอะเนี่ยคุณต้องหาเงินได้เยอะหรือคุณทำธุรกิจหรือคุณทำอะไรที่สามารถตอบแทนได้ดีการเปลี่ยนยางที่ดีก็เช่นเดียวกันครับคุณต้องคำนวณกันให้ดีวิ่งเยอะเปลี่ยนราคาแพงพอมาหารเฉลี่ยแล้วตกกิโลเมตรแล้วไม่กี่สิบตังค์ก็ถือว่าช่วยในเรื่องการตัดสินใจได้นะครับแล้วก็ตัวยางเนี่ยถือว่าให้มาดีแล้วก็ได้ลองในรูปแบบที่เป็นถนนปิดเรียบร้อยนะครับได้วิ่งมาสักประมาณระยะหนึ่งพอได้ลองเกี่ยวกับการสลาล่อมของตัวรถเนี่ย ถือว่าเพียงพอกับการใช้งานในรูปแบบ on road แบบทั่วไปเลยนะครับรถถ้ามันสีเดียวกับตัวรถไปเลยมันจะรู้สึกโล้นมันเจิดจนเกินไปแต่พอมันมีเส้นสายหลังคาดำเข้ามาตัดที่เป็น standard ของตัวรถที่ให้มาก็คือหลังคาดำในรุ่นตัว Ultimate X เนี่ยมันจะมีความสปอร์ตขึ้นการตกแต่งด้วยคิ้วที่เป็นสี beige นะครับการทำงานแบบเนี้ยมันดีกว่ารูปแบบที่เป็นสีเงา gloss black นะครับมันจะช่วยในเรื่องการลดรอยขีดข่วนมิติตัวถังให้มาใหญ่ต้องใช้คำว่าใหญ่แต่เดี๋ยวผมต้องไปพูดแล้วก็นั่งให้ดูภายในด้วยว่าภายในเนี่ย ใหญ่แต่ข้างนอกหรือเปล่าและข้างในเนี่ยเป็นยังไงนะครับส่วนตัวผมได้ลองใช้ในรูปแบบที่เป็นการทำงานของรถที่เป็น B segment แบบเดียวกันได้ใช้รถตัวเองแล้วก็มาลองนั่งคันนี้ส่วนตัวมองว่ามีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับก่อนอื่นพามานั่งก่อนเลยอันดับแรกนะครับด้านหน้าคือ position ตำแหน่งที่ผมนั่งแล้วก็ทดลองเกี่ยวกับตัวเครื่องเสียงเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็เอนในระดับหนึ่งเลย อ่ะพอเสร็จแล้วถ้าเป็นรถผมก็ขึ้นมาประมาณนี้แหละโอเค มี legroom ระดับหนึ่งนะครับ ถ้าสมมุติว่าผมต้องการปรับถ้ารถผมก็นั่งระยะเนี้ยคือจบเลยแต่พอเป็น X-Force มันเอนได้ พอเอนได้ปุ๊บเราจะรู้สึกว่าเรานั่งสบายในตำแหน่ง position ที่ควรต้องนั่งเบาะเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยถึงความนุ่มนะครับนุ่มมากๆพอมานั่ง position โอเคตำแหน่งโอเคทุกอย่างโอเคหมดนะครับแต่สิ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ย มันยังไม่ได้อะคืออะไรรู้ป่ะช่องระหว่างตรงเนี้ย ที่มันจะมีระยะแอร์โผล่มา มีแอร์ตรงกลางก็จริงนะครับวันที่ผมไปลองในสนามปิดปทุมธานีสปีดเวย์เนี่ยตำแหน่งของการรับลมแอร์ จากด้านหน้าสู่ด้านหลังเนี่ยมันรู้สึกว่า มันยังไม่ flow อ่ะมันยังรู้สึกว่าอึดอัดอยู่แต่ต้องลองกันระยะยาวๆนะครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะพาไปลองระยะยาวๆอีกรอบหนึ่งนะครับด้านหลังเนี่ยแหละที่บอกเปิดให้ดูนี่คือไฟเลี้ยวนะครับ นี่คือไฟเลี้ยวจริงๆมันเล็กแต่มันมองเห็นมันมีค่าความถี่แสงเนี่ยสูงผมลองให้ดูแล้วระยะแบบ30เมตรเลยในสนามปทุมธานีสปีดเวย์ให้เห็นเลยระยะไฟเบรกจริงๆระยะตัวไฟเลี้ยวจริงๆเนี่ยเขามองเห็นแต่แค่มันเล็กไปหน่อยแค่นั้นเองเพราะข้างหน้ามันใหญ่มากแล้วก็ด้านหลังเนี่ยอีกอันนึงที่ส่วนตัวมองว่าเฮ้ยทำไมมันไม่ให้มาข้างบนคือถ้ามันออกแบบมาในรูปแบบที่การทำงานของตัวด้านท้ายเนี่ยมี layer อีกอันนึงในตำแหน่ง position ที่ผมเดินมาถึงปุ๊บ ผมสามารถเอามือจับตรงนี้แล้วเปิดได้แต่อันนี้มันเปิดไม่ได้เพราะอะไรเพราะผมต้องล้วงไปอีกระดับหนึ่งเพื่อกดปุ่มนี้ถึงเป็นฝาท้ายไฟฟ้า แต่เดี๋ยวก่อนมันยังมีรูปแบบการทำงานของ Kick Sensor ผม Kick Sensor ให้ดูนะครับแล้วสามารถเปิดปรับตรงนี้ได้ความสูงระยะนี้ได้นะครับปรับก่อนดีกว่าเดี๋ยวหัวกระแทกผมปรับสูงระยะนี้นะครับผมกดค้างไว้เพื่อล็อก มันจะดังแบบนี้ อันนี้คือการล็อกและระยะล่าสุดที่ตั้งค่าไว้นะครับ Kick Sensor ก็ไม่ได้แย่คุณนึกภาพว่านี่คือครั้งเดียวนะ ในกรณี Kick Sensor นะครับก็อาจจะต้องแบบดับเครื่องหน่อยนะครับแล้วก็ ถึงจะ Kick Sensor เพื่อเปิดได้แต่สามารถ Kick Sensor ปิดในกรณีที่เราสตาร์ทเครื่องได้เมื่อกี้ผมต้องไปดับเครื่องเพื่อให้ Kick Sensor เปิดได้ลองเตะอีกทีเพื่อโชว์ใช้งานได้ดีแหละในระดับหนึ่งเลยแต่แค่ไอตัว position ในการเปิดฝาท้ายเนี่ยมันแค่ต่ำลงไปแค่นั้นเองก็วางแผนให้ดีในการใช้งานนะครับถือของมาก็ Kick Sensor ไปกุญแจในกระเป๋าใช้งานได้หรือมีพ่อบ้านอยู่ในรถอยู่แล้วแล้วไม่อยากก้มลงไปก็สามารถกดเปิดจากภายในได้นะครับอีกอันหนึ่งที่รู้สึกว่าให้มาแล้วมีประโยชน์ส่วนตัวได้ใช้อยู่รุ่นที่ใช้อยู่ก็มีนะครับคือเซ็นเซอร์ที่อยู่ด้านข้างเนี่ยเวลาตกใจตบด้านข้างปุ๊บมันดีดเลยมันก็ช่วยในเรื่องการ safety บางทีมีเด็กเราไม่รู้ว่าลูกเราจะวิ่งมาตอนไหนเราไม่รู้จังหวะจริงๆอะไรเงี้ย ก็ช่วยได้ตกใจตบด้านข้างก่อนเลยประตูดีดทันทีนะครับแล้วก็ด้านหลังตำแหน่งพื้นที่ที่อยู่ด้านหลังนะครับส่วนตัวมองว่า ให้มากว้างระดับหนึ่งแต่ยังไม่ได้กว้างมาก เพราะว่าตัวรถเนี่ยไซส์เขาจะใหญ่ด้านนอกนะด้านในเนี่ยถ้าให้พูดกันตามหลักเลยเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ใหญ่มาก ถ้าเทียบกับพวกรถที่เป็น SUV ใหญ่ๆ รถไซส์เนี่ยคุณใช้เพื่อความคล่องตัวเป็นหลัก การขนของการอะไรเงี้ยมันก็จะมีไม่ได้เยอะมากตามไซส์รถตามรูปแบบรถ แต่นี่ยังมีกล่องเก็บอยู่ด้านในครับ เก็บของเก็บกระจุกกระจิกเก็บตรงนี้ได้ แต่ให้พูดจริงๆนะตามหลักเลยนะ การใช้งานจริง ๆ เลยส่วนตัวรถผมก็มีจะมีตำแหน่งที่เป็นการวางอยู่ตรงกลางอันเดียวยาวๆ ลึกๆลงไปนะครับ ข้อดีมันมีคือเก็บของได้ ข้อเสียคือถ้าคุณวางของอยู่ข้างบนคุณจะต้องเอาอันนี้ขึ้นมาอีกทีนึงนึกออกไหมพอเอาขึ้นมาอีกทีนึงปุ๊บไอ้ของที่วางอยู่ข้างบนมันก็จะต้องเอาลงมาข้างล่าง มันก็จะลำบากเราหน่อย แต่ถ้าวางแผนดีๆนะครับ เราอาจจะเอาวางสิ่งสำคัญไว้ข้างบน อะไรที่ใช้น้อยๆ อาจจะอยู่ข้างล่าง หรือถ้าให้ดีเลยนะ ผมมองว่าถ้าแบ่งขั้นการเปิดช่องได้นะ คือจบเลย เพราะอะไรรู้ไหมมันจะช่วยในเรื่องการวาง position ในตำแหน่งของของต่างๆ ไว้ให้เหนือ หรือว่าวางไว้รอบๆ ในการเปิดของตัวตำแหน่งนั้นๆอย่างพวกนี้มันมีหลายช่องใช่ป่ะพอมันมีหลายช่องปุ๊บอ่ะก็จะเห็นว่าเฮ้ยคุณก็ต้องเปิดเพื่อเอาของหลายๆอันแค่นั้นเองก็แล้วแต่การใช้งานส่วนตัวผมมองว่าให้มาดีกว่าไม่ให้ แต่ท้ายที่สุดแล้วถ้าให้มาให้ตอบโจทย์กับการใช้งานเราจริงๆเนี่ยมันจะรู้สึกว่าคุ้มค่ามากที่สุดนะครับรถคันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะครับที่ตอบโจทย์ในเรื่อง size body ความสวยงาม การทำงานเกี่ยวกับระบบ นี่ผมยังไม่พูดถึงระบบเลยนะ ระบบมันเยอะมาก ระบบ AYC Active Yaw Control ระบบ Traction ที่มีระบบ ACC Adaptive Cruise Control ตัวระบบ Diamond Sense ทั้งหมดที่มีในตัวรถที่เทคโนโลยี Mitsubishi มีเนี่ยถูกใส่มาในคันนี้แหละ เหลือแค่ Lane Keep ไม่มี Lane Departure Warning ไม่มีแค่นั้นเอง แต่ส่วนตัวผมมองว่าไอตัวพวก Lane Keep Lane Departure เนี่ยอนาคตเนี่ยมีแน่ๆ และอีกอันหนึ่งที่ไฮไลท์ลืมพูดไปตั้งแต่ต้น การทำงานของตัวระบบเซ็นเซอร์หลาย ๆ อย่างนะครับของตัวรถเนี่ยเดิมทีเนี่ยเขาจะมีการทำงานของตัวรถที่เป็นรูปแบบการทำงานผ่าน ADAS ก็คือการจับด้วยกล้อง แต่เทคโนโลยีของ Mitsubishi Motor ครับพยายามทำงานผ่านตัวเรดาร์มาโดยตลอด จนวันหนึ่งเนี่ยเทคโนโลยีของตัว ADAS เนี่ยมีผลกระทบเพื่อให้เราเนี่ยต้องเอามาใช้ คันนี้มีทั้งสองอย่างครับ มี ADAS ที่อยู่กระจกด้านหน้า ด้านล่างมีระบบเซ็นเซอร์ที่เป็นตัวระบบอัลตราโซนิกช่วยอะไรช่วยในเรื่องความเสถียร ADAS จับวัตถุตัวอัลตราโซนิกสะท้อนวัตถุมา เพื่อให้ความแม่นยำมากที่สุด ระบบ LC DN นะครับ รวมไปถึง ACC Adaptive Cruise Control ระบบเตือนการชน ระบบตัดกำลังเครื่องยนต์ ทั้งหมดมันทำงานผ่านระบบ 2 ระบบนี้ จะช่วยในเรื่องการทำงานได้ค่อนข้างครอบคลุม แล้วก็แม่นยำมากที่สุดในการทำงานของตัวรถจริงๆนะครับรถคันนี้เป็นอีกคันหนึ่งที่ผมพามารีวิวยังไม่ได้ลองทดลองขับณวันนี้ที่ลงเนี่ยอาจจะใกล้เคียงกับวันที่รถทดลองขับมาลงแล้วนะครับก็ใครที่สนใจนะครับอยากจะมาทดลองขับสามารถ inbox เข้ามาสอบถามกันได้นะครับทุกๆช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก Line แอด Line Official Fanpage นะครับหรือ QR Code ที่ผมวางไว้ให้ตรงนี้ตัวผมเองนะครับจะให้คำปรึกษาให้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวการ test drive ข้อมูลตัวรถรวมไปถึงแคมเปญและโปรโมชั่นทุกๆอย่างของตัวรถด้วยนะครับในรุ่น All New X-Force ตอนนี้มีจำนวนจำกัดนะครับจองก่อนได้ขับก่อนนะบอกก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้คิวเริ่มมาแล้วเริ่ม run แล้วใครที่มีแผนชัดเจนแล้วคุณจองไว้ได้เลยเพราะว่ายังไงก็ได้รถ3ขั้นตอนในการสั่งซื้อครับจองเข้ามาจัดไฟแนนซ์นัดวันรับรถซื้อสดจองเข้ามาและนัดวันรับรถได้เลยแค่นั้นก็สะดวกสบายแล้วแต่ท่านแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านนะครับใครที่ชอบไม่ชอบยังไงนะครับสามารถมาพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ได้มาคอมเมนต์อยากจะให้ทำแบบนั้นอยากจะให้รีวิวแบบนี้อยากจะให้มิตซูบิชิทำอะไรมาพูดคุยกันได้นะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันคนนั้นคิดแบบนี้คนนี้คิดแบบนั้นก็มาพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้เราด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการติดต่อการติดตามของเราเองเราจะนำข่าวสารดีๆนำข้อมูลดีๆมาให้ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องเราอยู่เป็นประจำคลิปนี้ประมาณนี้คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ